สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเล่าฝันพารวยนะคะ วันนี้ปางก็มีแนวทางความฝันมาเล่าเหมือนเดิมนะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลยเนาะ ผู้หญิงฝันวันที่ 28 ฝันว่าไปเลี้ยงควาย มี2ตัว แล้วเอาเชือกเนี่ยไปมัดกับรถยนต์ แล้วควาย1ตัวมันมุดใต้ท้องรถ รถลอยสูงขึ้น แล้วตกลงมา ไม่เป็นอะไร ทะเบียนรถ 3273 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 28 ฝันว่าไปโรงเรียนที่ไหนไม่รู้ ไปเจอเด็กที่โรงเรียน เราถามเด็กว่าอายุเท่าไหร่ เด็กบอกว่า 36 ครับ แล้วว่าทำไมตัวเล็กจังเหมือนเด็กป.3 เลย พอออกมาจากโรงเรียนขับรถไปกับคนรู้จัก เจอฝนตกหนักมาก เราเลยไปจอดรถ เห็นคนกำลังรำอะไรอยู่ไม่รู้ เห็นเลข 407 เราเลยบอกกับคนรำว่ามีเลขขึ้น เขาหันไปดูแล้วยิ้ม ทะเบียนรถคันที่เขานั่งไปนะ 8695 ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่ 28 ฝันว่าถามหวยพี่แถวบ้านว่าหวยออกอะไร แกบอก 735 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 28 ฝันว่าบ้านพี่สาวเนี่ยต้นวาสนาออกดอกหอมมาก บ้านเลขที่ 852 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 28 เห็นเขาฝันเห็นเด็กผู้ชายมาบอกหวยเลข 3553 8558 7557 ก่อนนอนเขาอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอฝันเห็นเลข3ตัวตรงๆรัฐบาล อย่าลืมแคปเก็บไว้อ่านนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 27 ฝันว่ามีคนมาขายลอตเตอรี่ให้ บังคับให้ซื้อ บอกใบละ200 เราตอบว่าไม่เอา แล้วคนขายเนี่ยก็ยัดใส่มือบอกจ่ายตังมา200 ก็ได้2ใบ มันก็ถูกแล้วไง เราก็เถียงไม่ได้ จะเอา2ใบนะ สุดท้ายเลยยอมจ่าย เลขในลอตเตอรี่นะ577พอหวยออกมีคนมาบอกเราไม่ถูกหวยนะ ในฝันคือเจ็บใจมาก ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่27ฝันว่าลูกบอกเลขจะออก15ออกแน่ๆลูกอายุ1ขวบนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่23ฝันว่าซื้อรองเท้าคู่ใหม่แล้วใส่ ในฝันเนี่ยใส่ไซส์39ชีวิตจริงเขาบอกใส่เบอร์40นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่27ฝันว่าไปทำความสะอาดห้องเก็บของ แล้วเห็นเลข223275เขียนไว้บนลังกระดาษเก่าๆคนฝันเล่นหวยไทยอย่างเดียวนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่27ฝันว่าไปกินเลี้ยงกับเพื่อน ที่ร้านอาหาร แล้วแม่ค้าเนี่ยตะโกนว่ารับแค่74คนนะ ในกลุ่มมีเพื่อนพูดขึ้นว่ามาแค่59คนเอง ต่อมาผู้ชายฝันวันจันทร์ที่27ฝันว่ามีผู้หญิงมาหลอกเกือบจะวิ่งหนีแต่ไม่วิ่ง เลยหันกลับไปถาม ไหนก็เจอกันแล้วถามว่า หวยงวดเนี้ยจะออกอะไร ถ้าออกเดี๋ยวจะทำบุญให้ ได้ยินเสียงผู้หญิงบอกเป็นตัวเลข เขาบอกว่าเขาจะบอกอ้อมๆเนาะ เลข2ตัวล่างงวดที่แล้ว2ตัวล่างงวดที่แล้วก็83แต่ไม่แน่ผีอาจจะหลอกอาจจะออก3553ข้างบนก็ได้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่27ฝันว่าได้ขึ้นลิฟต์แต่ลิฟต์เนี่ยเขาเก็บค่าขึ้นคนละ185บาท แต่มีคนบอกว่า ให้ขึ้นก็เลยขึ้น กดไปชั้นที่157พอออกจากลิฟต์เห็นเป็นทะเลในฝันก็ยังงงว่าทำไมทะเลมาอยู่สูงขนาดนี้ ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น157นะคะ ถ้าฝันว่าขึ้นลิฟต์ตัวเลขน่าจะ ออกข้างบน เพราะว่าลิฟต์มันไม่ได้ตกลงมานะ ต่อมาผู้ชายฝันวันจันทร์ที่27ฝันว่าเห็นผู้หญิงกำลังถูกผีเข้า เราก็เลยไปถามหวยเขา เขาบอกว่าออกแน่นอนนะตัวนี้302เราก็เลยถามอีกว่าแล้ว2ตัวล่ะ เขาบอกว่า63ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่27ฝันว่าได้ถูกย้ายไปประจำชั้น 5/1 พอเดินเข้าไปในห้องเนี่ยเหมือนมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มห้อง 5/1 มีเด็กอยู่ด้วย แล้วก็ฝันวันนี้ว่าเดินไปเจอเป้ใหญ่ๆสีม่วง1ใบ มีคนบอกเราว่าในนั้นน่ะมีเลข51กับ78ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่27ฝันว่าไปตลาดแล้วเขาบังคับให้นอนรอ แล้วนอนเว้นห่างระยะ พี่ผู้หญิงก็มาวัดไข้ทีละคน พอมาถึงเราเนี่ยเครื่องร้อง บอกเราว่า 37.6 หรือ 38.6 นี่แหละ แล้วพูดว่าเราเป็นโควิด เราตกใจเป็นไปได้ยังไง เถียงเขาอีกเนาะต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่23ฝันว่าเห็นเลขทดลองออกหวย มีเลข3ชุดเรียงกัน ยาวมากจำได้แค่แถวบนสุด19แถวล่างสุด64แต่ตัวเองเนี่ยไม่ชอบ64เพราะคิดว่าไม่ออกหรอก เลยจดเอาแค่19ใส่กระดาษตัวเลข19เลขดังเนอะคุณยายฝันแม่นแล้วก็ท่านอื่นๆมีหลายท่านเลยงวดนี้ฝันเลข19เยอะมากเลย ต่อมา ฝันวันพระที่ผ่านมาฝันว่ารู้จักชายคนรู้จักชายหญิงมาขอเช่าบ้านเราที่กำลังสร้างจะเสร็จแล้ว 2,500 เราบอกบ้านยังไม่เสร็จเขาก็บอกไม่เป็นไรให้รวมใน 2,500 เลย เดี๋ยวเขาดูแลบ้านให้บ้านเลขที่ของคนฝันนะคะ97ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่21ฝันว่าไปเดินเที่ยวงานปิดทองที่ไหนไม่รู้เดินวนรอบหนึ่งได้เข้าไปขอพรสายตาเหลือบไปเห็นธูป2แท่งมีตัวเลขสีแดงแป๊ดเลข5551กับ8688คนฝันพูดว่าทำไมธูปถึงแดงแล้วก็ลุกขึ้นเดินออกมาปากก็ท่องเลขตลอด ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 20 ฝันเห็นรถคนรู้จักตกน้ำ มองเห็นทะเบียน 256414 แต่ทะเบียนรถจริงๆของเขาเนี่ย 1129 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 20 ฝันเห็นรถเบนซ์ลากคนเสียชีวิตทะเบียน 1686 ถ้ากลับตัวเลขก็จะเป็น 89 อ่ะ หมดแล้วนะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับไปย้อน คลิปแรกลงไปแล้วแต่ว่าไม่ผ่านพิจารณาเป็นชั่วโมงแล้ว เพราะว่าคลิปที่2เมื่อกี้พอลงปุ๊บก็ผ่านเลย ก็แสดงว่ามันมีคำต้องห้ามอยู่ ปางก็มองไม่ทั่วถึงนะ มาอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าตรวจเรียบร้อยแล้ว ติดคำต้องห้ามเนาะคำนี้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวลงให้อีกคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ